มาที่การเยี่ยมยามถามข่าวน้องๆทหารใหม่ทางขอนแก่นกันค่ะ
ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่ค่ายสีหราชเดโชชัย จังหวัดขอนแก่นคึกคักค่ะ ญาติๆก็แห่เยี่ยมทหารใหม่ผลัดที่ 2 ปี 2566 เพื่อผ่อนคลายความกังวลที่เป็นห่วงระหว่างกันค่ะ ซึ่งมื้อนี้ค่ะ กรมทหารราบที่ 8 ก็ได้จัดกิจกรรมการพบปะกันระหว่างทหารใหม่ผลัดที่ 2 ปี 2566 และญาติทหารใหม่ค่ะ กองร้อยกองบังคับการกรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชชัย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น นั่นก็เพื่อผ่อนคลายความกังวลที่ได้เป็นห่วงระหว่างลูกที่เข้ากรมกองไปเป็นทหาร โดยบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นค่ะ ในโอกาสนี้คณะผู้บังคับบัญชาก็ได้พบปะทหารกองประจำการและก็ญาติๆค่ะ พร้อมกับกล่าวชื่นชมในความเสียสละที่ได้เข้ามารับใช้ชาติเนาะค่ะ และก็ขอให้ญาติทหารใหม่ได้มีความสบายใจ บ่ต้องกังวลในเรื่องของการ ซึ่งก็มีการเน้นการฝึกตามมาตรฐาน ป้องกันการแพร่กระจายของโรคระบาด และก็มีการได้ดูแลน้องๆทหารใหม่ เสมือนหนึ่งว่าเป็นน้องเล็กของครอบครัวค่ะ
ค่ะ เข้าไปใหม่ก็สิทรงตื่นเต้นจักหน่อยเนาะ ก็มีโอกาสได้พบปะกับญาติ ก็สิคิดฮอดอยู่เด้ค่ะ
แม่นค่ะ คิดฮอดเนาะ พอไปกัน